ถ้าถามว่า SME ไทยประสบปัญหาอะไรเนี่ยก็หลักๆก็คือคงจะเป็นเรื่องของความอยู่รอดในสถานการณ์ปัจจุบันเนาะเราต้องมองว่าวิกฤตเนี่ยมันไม่ใช่วิกฤตแบบ one time อีกต่อไป แต่มันคือเรื่องของว่าการที่เราเนี่ยจะมองวิกฤตเป็นสิ่งที่ต้องอยู่คู่กับเราไปยังไง ดังนั้นเนี่ยเราต้องมองว่าทุกๆวันอาจจะมีวิกฤต แล้วเราจะปรับตัวตรงนั้นยังไงเพื่อให้เราอยู่รอด
คือตามความเข้าใจของผมเนี่ยคำว่า SME มันอาจจะเป็นคำที่เก่า สมัยนี้ถ้า SME ที่จะอยู่รอดมันคือ innovation ประเทศที่มีความสำเร็จเรื่อง SME มากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกอย่างประเทศไต้หวันเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆ แต่ SME เขาน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งๆของโลก 10-20 ปีที่แล้วจนจาก SME กลายเป็นธุรกิจขนาดใหญ่
คือผมมองว่าประเทศไทยมี curse อย่างหนึ่งในเรื่องของ size ของ economy ของเรา เราติดอยู่ตรงกลางไม่ใหญ่ไม่เล็ก เราก็เลย target แค่ domestic market ของเราที่พอเพียงอยู่รอด แต่เราไม่สามารถที่จะมีเป็น global company เราก็เลยต้องเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา บวกกับต้องมี green transition เข้ามา บวกกับคนอีก Bitkub Summit 2025 มหกรรมการลงทุนสุขภาพเทคโนโลยีแห่งโลกอนาคต ภายใต้แนวคิด Gateway to the Future เปิดประตูเทคโนโลยีและการลงทุนสู่โลกอนาคต ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ 25-26 ตุลาคมนี้ครับ